สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ เล่นเกมไปแล้ววันนี้เราชอบเกมอะไรมากที่สุด
XO Bingo ค่ะ
Happy Farm ครับ
ได้ความสามัคคีแล้วก็ฝึกสมองค่ะ
Happy Farm ได้ความสามัคคีแล้วได้ฝึกร่างกายด้วย
สนุกมาก
ครับ
ปีหน้าถ้ามีมาอีกไหมคะ
มาค่ะ
สนุกมากเลยครับ ได้ความสามัคคีครับ ได้ความรู้ครับ สู้ครับ ดีครับ
สนุกไหม
สนุกครับ ได้ทักษะครับ ได้ความสามัคคี
ได้ความรู้ในการแบบอยู่ร่วมกันอะไรแบบนี้ค่ะ
สู้ก็ได้ สู้
เมื่อกี้เราเล่นเกมคะเกมไปเป็นไงบ้าง
สนุกครับ สนุกค่ะ
แพ้หรือชนะ
ไม่เป็นไรรู้แพ้รู้ชนะครับ สู้ สู้
สวัสดีค่ะแม่ออยนะคะ เป็นแม่ของน้องวาวาค่ะ ชั้นป .2 อยู่ที่โรงเรียนปิติสื่อสารมอนเตสซอรี่นะคะ ตอนนี้น้องมาเรียนที่ King Math สาขาบ้านใหม่นะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่น้องได้มาเข้าค่ายนะคะ แล้วก็มาแข่งขัน คุณแม่ก็มีความรู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะว่าเพื่อหาประสบการณ์ค่ะ คือไม่ได้คาดหวังว่าจะได้หรือไม่ได้เนาะอยากให้เขาได้หาประสบการณ์และเก็บเกี่ยวตรงนี้ให้มากที่สุดค่ะสู้ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจครับ ลูกจะได้เข้าค่ายคณิตศาสตร์เนาะของ King Math มองว่าเขาชอบแสดงออกให้ความสนใจในกิจกรรมนี้ทำให้กิจกรรมเนี่ยมันมีเรื่องของการพัฒนาในด้านความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ก็ขอให้กิจกรรมนี้มีทุกๆปีนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็รู้สึกสนุกดีค่ะ เด็กๆได้ร่วมกิจกรรมอะค่ะ วันนี้ก็คาดหวังว่าให้สนุกเต็มที่ค่ะทำอะไรก็ให้เต็มที่ แกเล่นแกเรื่องเรียนอย่างมีความสุข
วันนี้น้องเรียวพร้อมไหมคะ
พร้อมไหมคะ
ครับรู้ครับ
<laughs>